ก็ นี่เปิดราคาอยู่ที่หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผม กระบะเหล็กเปิดข้างสามทิศ กระบะเหล็กเปิดข้างสามทิศครับ เป็นเครื่องเอ่อ เครื่องมิตซูครับ สิบเอ็ดแรง นี่เรายังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับ คัสซีหน้าสีครับ เกียร์ใหญ่ครับ ล้อหน้าเป็นล้อแม็ก บะเหล็กครับ เพิ่งต่อยังไม่นานครับคันนี้ ยังไม่ผุเลย ก็ ศูนย์แปดหกศูนย์ห้าเจ็ดสามเก้าห้าครับผม อันนี้หกหมื่นหกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ท่านใดสนใจครับ เอารถเก่ามาแลกมาเทิร์นได้ครับ กระบะใหญ่ดีครับ คอกสูง บรรทุกได้เยอะครับผม เครื่องสวยครับ เครื่องเดิมๆเลย สิบเอ็ดแรงครับตัวนี้ มือสองสภาพดีครับ ไม่มีผุเลยคันนี้